เมื่อปัญหาหนี้สินเคยเป็นเรื่องใหญ่ของหลายครัวเรือนในชุมชนแห่งนี้ แต่สามสหายมะนาวสดเลือกจะไม่ยอมแพ้ พวกเขารวมตัวกันด้วยความตั้งใจจะเปลี่ยนหนี้ให้กลายเป็นโอกาส เปิดใจยอมรับปัญหาและลงมือแก้ไขอย่างมีระบบ
สวัสดีค่ะ กลุ่มพวกเราต่อยอดทำสวนมะนาวค่ะ
หรือมีชื่อเก๋ๆว่า
สามสหายมะนาวสดค่ะ
เป็นไงล่ะคะ แค่ชื่อก็น่าสนใจแล้ว เราไปดูกันค่ะว่าสามสาวมีเคล็ดลับอะไรที่บริหารกลุ่มให้มีแต่รอยยิ้มเช่นนี้ ไปดูกันค่ะ แล้วตัวเอกของเราจะเป็นใครไปได้นอกจากมะนาวส่วนนี่
สามสหายมะนาวสด
สามสาวเกษตรกรที่เชี่ยวชาญด้านการปลูกมะนาว โดยได้รับเงินทุนหมุนเวียนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของกรมการพัฒนาชุมชน มาเป็นแรงขับเคลื่อนหลักในการต่อยอดธุรกิจ ที่มีมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย จนผลิดอกออกผลสร้างกำไรให้แก่สมาชิกชุมชน
เราคุยกันง่ายๆ เหมือนคนในครอบครัว ซึ่งทุกคนมีจุดประสงค์เดียวกันคือ ต้องการเพิ่มรายได้ให้แก่ครอบครัว โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้สร้างความสามัคคีและให้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
เราจะมารวมตัวกันที่นี่ ทุกครั้งเวลาต้องซื้อขาย เตรียมของ หรือทำเอกสารต่างๆ เพราะที่นี่สะดวกกว้างขวางเลยพัฒนาปรับปรุงที่ตั้งกลุ่มไปเรื่อยๆ ปัจจุบันก็มีป้ายมีระเบียบกติกา
แล้วตอนที่จะมีการเขียนโครงการเพื่อขอรับเงินทุนหมุนเวียน กลุ่มมีการวางแผนเพื่อบริหารจัดการเงินส่วนนี้ยังไงกันบ้างคะ
พวกเราก็คุยกัน ปรึกษากันว่าถ้าได้เงิน200,000มา จะเอามาทำอะไรบ้างณตอนนั้นจึงเขียนไปว่าจะนำเงินส่วนนั้นไปต่อยอดทำร้านที่ใช้ค้ำมะนาวเพิ่มขึ้น รวมไปถึงซื้อปุ๋ยและซื้อเครื่องตัดหญ้าเพื่อมาใช้ในส่วนของเรา พอได้เงินมาก็จัดการซื้อและจ้างแรงงานตามที่ได้เขียนไปตามโครงการและส่งใบเสร็จหลักฐานดำเนินงานให้พัฒนาชนดูแลตลอดค่ะ
โห มีการบริหารจัดการที่ดีขนาดนี้ เรามีหลักอะไรที่ใช้ในกลุ่มกันบ้างเหรอคะ ช่วยบอกหน่อยได้ไหมเอ่ย
มีค่ะ เรามีเป้าหมาย 3 ข้อ 1. ตั้งเป้าหมาย 2. วางแผน 3. มีวินัยทางการเงินที่ดีค่ะ ข้อสุดท้ายที่สำคัญมาก เพราะเราอยากรักษาเครดิตตรงนี้เพื่อจะให้นำไปเขียนเสนอโครงการขอรับทุนหมุนเวียนตรงนี้ในอนาคต ทุกเดือนที่เราขายมะนาวไปนั้น ก่อนที่เราจะนำเงินมาแบ่งกัน เราจะหักเงินเพื่อจ่ายหนี้ตรงส่วนนี้ก่อน เป็นการหักดิบและสร้างวินัยทางการเงินของพวกเราด้วยทำให้2งวดที่ผ่านมาเราชำระคืนเงินก่อนเวลาที่กำหนดทุกครั้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเราภูมิใจมากค่ะ
จุดเริ่มต้นคือการเปิดบัญชีรายรับรายจ่ายของแต่ละครัวเรือน เพื่อดูว่าเงินของทุกคนหายไปกับสิ่งใดบ้าง แล้วจึงเริ่มควบคุมพฤติกรรมการใช้จ่าย จากนั้นก็ตั้งกติกากลุ่มให้มีการออมร่วมรายเดือน ออมคนละนิด แต่ออมสม่ำเสมอ เพื่อนำไปใช้หนี้อย่างมีวินัย มีบัญชีรายรับรายจ่ายประจำเดือน มีคนตรวจ มีคนติดตาม ทุกคนรู้หน้าที่ รู้เป้าหมาย และลงมือทำอย่างจริงจัง
ถ้านับว่าเราได้กำไรอะไรจากตรงนี้อย่างแรกเลยคือเรามีรายได้กันเพิ่มขึ้น กว่าเมื่อก่อนพอมีรายได้เราก็สามารถอดออมได้มากขึ้นมีเงินไปใช้จ่ายค่าฌาปนกิจเพื่อสร้างหลักฐานประกันชีวิตให้แก่ตัวเองและครอบครัว ทุกคนมีความไว้วางใจต่อกันปลดหนี้ปลดสินไม่ต้องไปกู้นอกระบบให้วุ่นวายใจอยู่กับไร่กับสวนก็มีความสุขได้
หืม สุดยอดเลยค่ะ การได้รับเงินทุนหมุนเวียนของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในส่วนนี้ ได้สร้างงาน สร้างรายได้ สร้างรอยยิ้ม ให้กลุ่มพี่ๆได้มากขนาดนี้ อยากรู้จังเลยค่ะ ว่าคุณภาพชีวิตของพี่ๆดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นค่ะ ตอนนี้ได้เงินทุนมาต่อยอด เอามาทำตามแผนที่เรา วางไว้ แล้วก็ พัฒนาไปพัฒนามะนาว พัฒนาสินค้าเอาออกวางขายอะไรเงี้ย เราก็ทำให้ครอบครัวเราดีขึ้น ได้ รายได้เพิ่มขึ้น ครอบครัวก็ดีขึ้น
เอาละค่ะ มาถึงไฮไลท์เด็ดของวันนี้ ที่นำพระเอกคือมะนาวมา battle กับน้ำผึ้ง ผสมผสานกันอย่างลงตัวและมีชื่อเรียกสุดเฟี้ยวว่า
เปรี้ยวจี๊ดหวานเจี๊ยบ
เปรี้ยวจี๊ดหวานเจี๊ยบ
อะไรนะคะ มันยังเปรี้ยวไม่พอค่ะ ขอจี๊ดกว่านี้อีกได้ไหมคะ
เปรี้ยวจี๊ดหวานเจี๊ยบ
เปรี้ยวจี๊ดหวานเจี๊ยบ
ใช่ มันต้องเปรี้ยวแบบนี้ละค่ะ โดยเปรี้ยวจี๊ดหวานเจี๊ยบ เป็นผลิตภัณฑ์มะนาวน้ำผึ้งจากกลุ่ม โดยเลือกใช้วัตถุดิบคือมะนาวสดๆจากสวน ไม่ใส่สีไม่ใส่สารกันบูด ไม่มีส่วนผสมที่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม โดยเจ้าตัวมะนาวน้ำผึ้งนี้ จะเป็นการต่อยอดจากตอนที่มะนาวมีราคาถูก ไม่ได้ขนาด บางลูกผิวไม่สวยแต่รสชาติความหอมและความเปรี้ยวยังดีเหมือนเดิม มาทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ โดยเริ่มรับออเดอร์จากคนรู้จักกัน คนในชุมชน ตลาดในชุมชน ที่เขาไปรับจัดเบรกหรือตามงานบุญต่างๆ พอขายคนในชุมชน ก็รู้จักกันปากต่อปาก ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆ ทั้งโลกโซเชียล ไม่ว่าจะ Facebook LINE หรือแม้กระทั่งการทำใบปลิว เพื่อให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น เส้นทางของกลุ่มสามสหายมะนาวสด อาจไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่พวกเขาเลือกที่จะลุกขึ้นไม่ใช่หลีกเลี่ยง เลือกที่จะวางแผน แบ่งปันและเดินไปด้วยกันทีละก้าวด้วยพลังของวินัย ความซื่อสัตย์และใจที่ไม่ยอมแพ้ สิ่งเล็กๆที่เริ่มจากในบ้าน กลายเป็นพลังเปลี่ยนแปลงทั้งกลุ่ม จากปัญหากลายเป็นโอกาส จากหนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจ เพราะพวกเขาเชื่อว่าถ้าเขาช่วยกันคนละนิด ลงมือทำและไม่ทิ้งกัน ความเปลี่ยนแปลงจะเริ่มต้นได้จากมือของเราเอง โดยเหตุนี้สามสหายมะนาวสด จึงเป็นต้นแบบของการจัดการหนี้ที่ไม่ได้แค่ปลดหนี้ แต่เป็นการปลุกความหวังให้ทั้งชุมชน สุดท้ายนี้พี่ๆมีอะไรที่อยากจะบอกทุกท่านเกี่ยวกับกลุ่มของเราอีกไหมคะ
กลุ่มสามสหายมะนาวสดด้วยนะคะ และผลิตภัณฑ์ของพวกเราทั้งมะนาวสดในบรรจุภัณฑ์รักที่รักโลก เหมาะแก่การเป็นของฝากในโอกาสต่างๆค่ะ เปรี้ยวจี๊ดหวานเจี๊ยบมะนาวน้ำผึ้งตัวนี้พวกเราช่วยกันคิด ช่วยกันต่อยอด และพัฒนาตนเองและกลุ่มอยู่เสมอค่ะ และขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนนะคะ ที่ไม่เพียงแต่มอบเงินทุนหมุนเวียนให้ในการประกอบอาชีพของพวกเรา แต่ยังมอบความรู้และโอกาสดีๆ ตลอดเส้นทางการดำเนินงานของในกลุ่มพวกเรา และพวกเราจะรักษาโอกาสดีๆ นี้เพื่อสร้างงานสร้างรายได้ สร้างรอยยิ้มให้กับชุมชนต่อไปค่ะ
หน่อยค่ะว่ากลุ่มเราอะค่ะได้อะไรจากเงิน200,000 บาทตรงนี้บ้างพวกเรามีความสุขยังไงบ้างในชุมชนค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา
3 2 1
สวัสดีค่ะกลุ่มพวกเรากลุ่มทำ
สวัสดีค่ะ
2 1ไป
สวัสดีค่ะ กลุ่มพวกเรากลุ่มต่อยอดทำสวนมะนาวค่ะ หรือมีชื่อเก๋ๆว่า
ว่า
ต่อด้วยเหรอ
นี่ไง